พอซูโฮได้ยินแอมมุดมาได้พูดชื่อจักรพรรดิเหล็กออกมาก็ได้คิดแล้วครับว่าในเมื่อเจ้านั่นพูดถึงจักรพรรดิร่างเหล็กถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าเจ้านั่นเองก็เป็น monster ประเภทกายาเหล็กอย่างนั้นสินะและถ้าเจ้านั่นรู้ว่าพ่อของฉันเป็นใครแล้วแล้วก็มันคงจะต้องเข้ามาจัดการฉันแน่นอนแต่ในระหว่างที่ซูโฮกำลังยืนคิดอยู่นั้นเจ้าแอมมุดมันก็ได้เข้ามาโจมตีซูโฮแล้วล่ะครับแต่การโจมตีในครั้งนี้ซูโฮก็ยังสามารถหลบการโจมตีของมันเอาไว้ได้ทันพร้อมกับพูดไปว่านี่แกทำบ้าอะไรของแกวะเนี่ยฉันเกือบคิดไปแล้วนะโว้ยแอมมุดมันก็เลยได้บอกกับซูโฮไปว่าในเมื่อเจ้าตอบคำถามข้าช้านักมันก็คงไม่พ้นว่าแกกำลังคิดคำโกหกข้าอยู่เป็นแน่ถ้าเจ้าไม่ตอบคำถามของข้าในทันทีข้าก็จะสังหารเจ้าซะข้าจะขอถามอีกครั้งว่าจักรพรรดิร่างเหล็กตายด้วยน้ำมือของจักรพรรดิเงาแล้วใช่ไหมซูโฮที่เห็นว่าเจ้าแอมมุดนี้มันไม่มีเหตุผลเอาซะเลยก็ได้แต่คิดแล้วครับว่าไอ้ monster เวรตะไลตัวนี้เกณฑ์ในการฆ่าคนของมันพิลึกจังโว้ยแต่ซูโฮก็ได้บอกมันไปละครับใช่แล้วล่ะจักรพรรดิเงาเป็นคนฆ่าเหล่าจักรพรรดิทั้งหมดไปแล้วพร้อมกับได้คิดแล้วครับว่าเจ้านั่นมันคงไม่คลั่งใช่ไหมถ้าหากว่าได้ยินว่าจักรพรรดิทั้งหมดตายไปแล้วนะแต่ซูโฮก็ต้องตกใจมากละครับเพราะเจ้าแอมมุดนั้นได้พูดขึ้นมาว่ามิน่าล่ะเจ้านั่นถึงไม่มาหาข้าเสียทีที่แท้มันก็ตายไปแล้วนี่เองดูเหมือนว่าข้าต้องไปขอบคุณจักรพรรดิเงาแล้วล่ะ <laughs> ซูโฮที่เห็นเช่นนั้นก็งงมากเลยล่ะครับที่เจ้าแอมมุดมันหัวเราะออกมาอย่างชอบอกชอบใจซูโฮจึงได้ถามแอมมุดไปละครับว่าอ้าวนี่แกไม่ใช่ลูกน้องของจักรพรรดิร่างเหล็กอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนะข้าเนี่ยนะคือลูกน้องของจักรพรรดิร่างเหล็กนะคำพูดของเจ้าเนี่ยมันช่างไม่เข้าหูของข้าเอาซะเลยและโทษของมันก็คือแกจะต้องตายพร้อมกับได้พุ่งเข้ามาโจมตีซูโฮต่อทันทีแต่ทันใดนั้นก็ได้มีโซ่ตรวนออกมาพันธนาการเจ้าแอมมุดเอาไว้ล่ะครับจึงทำให้การโจมตีของเจ้าแอมมุดนั้นไม่ถึงตัวของซูโฮนั่นเองพอเจ้าแอมมุดได้ถูกโซ่ตรวนล่ามเอาไว้แล้วมันก็ได้พูดออกมาแล้วครับว่าไอ้โซ่บ้านี่อีกแล้วไอ้บัดซบเอ้ยนี่ข้าข้ามเขตกักกันตัวเองออกมาแล้วอย่างนั้นเหรอแต่ทันใดนั้นโซ่ตรวนที่ได้ตึงเจ้าแอมมุดเอาไว้มันก็ได้ดึงตัวเจ้าแอมมุดกลับไปที่เดิมทันทีเจ้าแอมมุดมันจึงได้โมโหเป็นอย่างมากเลยล่ะครับไอ้โซ่เวนตะไลเอ้ย ไอ้ธานัทเฮงซวยไอ้จอมเวทบัดซบพวกแกจะต้องชดใช้ ซูโฮที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ยืนเอ๋อเลยล่ะครับซึ่งตอนนี้เองซูโฮก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ถึงอย่างนั้นซูโฮก็โล่งอกเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะทุกคนที่นี่ยังปลอดภัยกันดีเอซิลจึงได้รีบเข้าไปถามซูโฮเลยล่ะครับว่านายน้อยคะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นอะไรหรอกไม่ต้องห่วงฉันแต่ในเมื่อเรารู้ตัวของเจ้า monster ตัวนั้นแล้วเราก็ต้องระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะแต่ก่อนอื่นเลยพวกเรารีบมาปฐมพยาบาลฉุกเฉินให้กับเกลและกิวอสุรากันก่อนในช่วงที่พวกเรายังพอที่จะทำอะไรได้บ้างแต่ทันใดนั้นซูโฮก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะจู่ๆตัวหนังสือหน้าต่างของ quest มันก็ได้เริ่มเลือนลางและก็ค่อยเบลอไป ซูโฮที่เห็นเช่นนั้นก็ได้แต่คิดแล้วครับว่ามันกำลังมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับ quest ของเราเอซิลที่เห็นว่าซูโฮนั้นทำตัวแปลกไปก็ได้ถามไปละครับว่านายน้อยมีอะไรเหรอคะก็คือ quest ฉุกเฉินของฉันมันได้เปลี่ยนไปแล้วล่ะแล้วมันก็บอกให้ฉันไปปลดปล่อยเจ้า monster ที่เป็นทายาทของจักรพรรดิร่างเหล็กแอมมุดนะและพอซูโฮได้ปฐมพยาบาลคนเจ็บทั้งหมดแล้วเขาก็ได้เดินเข้าไปในห้องของแอมมุดอยู่ทันทีละครับพอซูโฮได้มองไปรอบๆแล้วก็ได้เห็นร่างของเหล่าสมาชิกกิลด์ Scavenger นอนเกลื่อนกลาดเรียงรายอยู่กันเต็มไปหมดซูโฮจึงคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ละครับนอกจากว่าคนเหล่านี้ถูกแอมมุดฆ่าตายทั้งหมดนั่นเองพอเจ้าแอมมุดได้เห็นซูโฮมันก็ได้พูดขึ้นมาละครับว่าโอ้โหข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเจ้าจะมาหาที่ตายกันเองแบบนี้นะถ้าอย่างนั้นข้าจะฝังพวกเจ้าทั้งเป็นเลยดีไหมเนี่ยจะพวกมนุษย์ผู้โง่เขลาเอ้ยแต่ซูโฮก็ได้บอกกับมันไปละครับว่าฉันมาที่นี่ก็เพื่อที่อยากจะคุยกับแกแบบคนปกติเขาคุยกันน่ะอะไรกันก่อนหน้านี้เราก็คุยกันไปแล้วไม่ใช่เหรอเจ้าแอมมุดนั้นได้ถามซูโฮกลับไปซูโฮจึงได้บอกกับเจ้าแอมมุดไปว่าไอการที่คุยไปจะฆ่าคนอื่นไปเขาไม่เรียกว่าการคุยหรอกเว้ยโอ้โหมันเป็นอย่างนั้นเองเหรอแต่เรื่องนี้ข้าก็ได้เรียนรู้มาจากทานัทเลยนั่นเนี่ยแต่ถ้าเจ้าอยากจะบ่นนักแล้วก็ไปบ่นกับไอ้ศพเน่าๆของจักรพรรดิไอ้ทานัทนั่นเซ่พอซูโฮได้ยินแอมมุดพูดมาแบบนั้นแล้วก็ได้คิดแล้วครับว่าถึงเจ้านี่มันจะดูเหมือนเด็กก้าวร้าวคนหนึ่งแต่มันก็ซื่อตรงดีแฮะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะต้องมารับไอ้คนแบบนี้เข้ารวมทีมด้วยนะพอพูดกับเจ้าแอมมุดไปว่าดูเหมือนว่าแกจะไม่ชอบจักรพรรดิร่างเหล็กสักเท่าไหร่เลยนะช่วยบอกฉันทีจะได้ไหมว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นกันล่ะแอมมุดที่ได้ยินซูโฮถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับซูโฮไปแล้วครับว่าอะไรกันเนี่ยเจ้ามาหาข้าเพราะสงสัยเรื่องแค่นี้อย่างนั้นเหรอก็ได้ไหนๆข้าก็ต้องถูกล่ามโซ่เอาไว้ตรงนี้ตลอดกาลอยู่แล้วข้าจะบอกเจ้าก็ได้นามของข้ามีชื่อว่าแอมมุดข้าถูกสร้างมาโดยเจ้าทานัทหรือจักรพรรดิร่างเหล็กและอีกคนนึงก็คือจอมเวทที่พวกมันทิ้งข้าเอาไว้ในสุสานแห่งนี้ซูโฮที่ได้ยินแอมมุดบอกมาแบบนั้นก็ได้ถามต่อไปละครับว่าจักรพรรดิร่างเหล็กและจอมเวทสร้างนายขึ้นมาอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะไอ้บัดซบสองคนนั้นได้ทำวิญญาณธรรมดาธรรมดาของข้าให้กลายเป็นเช่นนี้ข้าได้ถูกทอดทิ้งเอาไว้ในสุสานที่เต็มไปด้วยศพคนตายเกลื่อนกลาดและยังได้ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนอันน่าสมเพชแบบนี้อยู่ยังไงล่ะซูโฮที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ถามต่อไปละครับว่าแล้วทำไมตัวแกเองถึงไม่พังโซ่นั้นออกมาซะล่ะนี่แกโง่จริงๆหรือว่าแกโง่กันแน่ก็โซ่พวกนี้น่ะถูกสร้างมาโดยเวทมนต์ต่อให้ข้าทำลายมันยังไงพอพ้นเขตแดนออกไปโซ่เหล่านี้มันก็จะกลับมาพันธนาข้าอยู่ดีและเพราะไอ้โซ่นี่แหละข้าถึงมาติดแงกอยู่ในสุสานแบบนี้ยังไงล่ะและข้าเองก็จะไม่มีวันยกโทษให้กับทานัสกับไอ้จอมเวทเฮงซวยที่ทำให้ข้าต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้เป็นอันขาดซูโฮที่ได้ยินเช่นนั้นก็คิดหนักมากเลยล่ะครับเพราะว่า quest นั้นมันบอกให้ซูโฮปล่อยตัวของแอมมูได้เป็นอิสระเขาจึงได้คิดว่า ฉันจะต้องหาทางกำจัดไอโซ่ที่ล่ามแอมมุดออกไว้ซะก่อน แล้วฉันจะจัดการโซ่ที่สร้างขึ้นมาใหม่ตลอดเวลาด้วยวิธีไหนกันล่ะจะหาแค่ถอนเสาออกแล้วแล้วก็ ฉันเองก็มั่นใจว่าเจ้าแอมมุดคงจะทำได้แบบชิวๆอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ เสาอย่างนั้นเหรอ นี่แอมมุดตอนที่แกถูกผนึกอยู่ที่นี่นะพวก monster เหล่านั้นก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ มีอะไรอย่างนั้นเหรอ แอมมุดได้ถามซูโฮไป ซูโฮจึงได้ถามแอมมุดไปต่อว่า งั้นก็แสดงว่าแกไม่ใช่ผู้ปกครองสุสานแห่งนี้อย่างนั้นสินะ ใช่แล้วล่ะ ข้าไม่ใช่ผู้ปกครองของที่นี่หรอก เจ้ามีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ ซูโฮที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้ถามแอมมุดไปต่อว่า แล้วแกเคยเห็นห้องที่มีประตูเหล็กบานใหญ่ในสุสานแห่งนี้บ้างหรือเปล่าล่ะ โอ้ยข้าจะไปรู้จักที่อื่นได้ยังไงกันเล่า ข้ารู้จักแค่ห้องนี้ห้องเดียวเท่านั้นแหละ เพราะโซ่ไอ้บัดซบนี่ มันจึงทำให้ข้าไปส่วนลึกของสุสานไม่ได้ แล้วเจ้ามาถามข้าอะไรนักหนาวันเนี้ยซูโฮที่ได้ยินแอมมุดบอกมาแบบนั้น เขาก็แปลกใจมากเลยล่ะครับ เขาจึงได้คิดละครับว่า แปลกชะมัดเลยแฮะ ถ้าจะขังเจ้าแอมมุดไว้อยู่ที่นี่ ก็ให้เจ้าแอมมุดอยู่รอบๆ dungeon ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่ แล้วทำไมนักเวทคนนั้นถึงต้องสร้างโซ่ขึ้นมาใหม่ทุกครั้ง หลังจากที่แอมมุดอยู่ไกลจากเขตแดนนี้ด้วยล่ะ และทันใดนั้นเองซูโฮก็ได้นึกอะไรบางอย่างออกละครับ ถ้าฉันเดาไม่ผิดแล้วล่ะก็ นี่แอมมุดถ้าแกถูกปล่อยออกไปจากที่แห่งนี้ได้ แกจะสามารถให้สิ่งที่ฉันต้องการได้ไหมล่ะซูโฮได้ถามแอมมุดไป แอมมุดที่ได้ยินซูโฮพูดมาแบบนั้น ก็ค่อนข้างที่จะตกใจมากเลยล่ะครับ จึงได้ถามซูโฮไปละครับว่า อะไรนะ เจ้าจะปลดปล่อยข้าอย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าเจ้าทำได้จริง ๆ แล้วก็ข้าจะยอมทำทุกสิ่งที่เจ้าบอกกันแล้วกัน แต่ที่เจ้าพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เจ้าหมายถึงเจ้าจะไปฆ่าไอ้จอมเวทคนคนนั้น โดยที่เจ้าไม่รู้ที่อยู่ของมันเนี่ยนะ หรือว่าเจ้าพอจะมีวิธีที่จะปลดผนึกโซ่ตัวนี้แล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าหากว่าเจ้าเล่นลิ้นกับข้าแล้วก็ เจ้าคงรู้ใช่ไหม ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะพอเจ้าแอมมุดพูดเสร็จมันก็ได้กระชากโซ่ขาดพร้อมกับได้พุ่งเข้าไปหา เพื่อที่จะโจมตีซูโฮทันที แต่ซูโฮก็ได้บอกกับมันไปก่อนละครับว่า นี่แกก็ลองฟังสิ่งที่ฉันจะพูดให้จบซะก่อนสิ แล้วแกก็ค่อยตัดสินใจอีกที ฉันน่ะจะเป็นคนถล่มสุสานแห่งนี้เอง แกบอกว่าแกเข้าไปยังส่วนลึกของสุสานแห่งนี้ไม่ได้เพราะโซ่ใช่ไหมล่ะ ถ้านั่นคือความตั้งใจของจอมเวทแล้วล่ะก็ มันก็อาจจะเป็นเพราะเขากังวลว่าแกจะไปฆ่าผู้ปกครองของสุสานแห่งนี้ก็ได้ เพราะงั้นถ้าสุสานแห่งนี้ถล่มลงมา หลังจากที่ข้าฆ่าผู้ปกครองไปแล้ว โซ่เสาหลักที่ยึดตัวแกเอาไว้ มันก็พังลงมาด้วยเช่นเดียวกัน โซ่พวกนั้นมันยังจะมีความหมายอะไรอยู่อีกไหมล่ะ พอแอมมุดได้ยินซูโฮพูดมาแบบนั้น ก็ได้ชะงักการโจมตีทันทีเลยล่ะครับ พร้อมกับได้พูดขึ้นมาว่า มันเป็นความคิดที่น่าสนใจมากเลยล่ะ พอทั้งสองคนได้ตกลงกันเสร็จแล้ว ภาพก็ได้ตัดเข้ามาในส่วนลึกของ dungeon ล่ะครับ และนี่มันก็คือหน้าห้องบอสนั่นเอง เบลูที่เห็นว่าซูโฮนั้นจะเอาเจ้าแอมมุดเข้ามาร่วมทีมอีกตัวหนึ่งก็ได้เว่นมือออกมาล่ะครับว่าทำไมนายน้อยถึงเลือกเจ้าสัตว์เลื้อยคลานที่น่ารังเกียจตัวนี้ ให้มาอยู่ข้างกายของท่าน แทนข้าน้อยผู้นี้ด้วยล่ะขอรับนายน้อยของข้า ส่วนเจ้าแอมมุดที่เห็นเบลูเว่นเวออยู่ก็รำคาญละครับจึงได้บอกกับเบลูไปว่าเอ้ยนี่แกหยุดทำตัวเป็นแมงวีแมงวันได้แล้วไอ้มดบ้าเบลูที่ได้ยินแอมมุดพูดมาแบบนั้นก็ของขึ้นทันทีเลยล่ะครับเจ้าเรียกใครว่าแมงวีแมงวันกันฮะเจ้าอยากตายด้วยน้ำมือของร่างเดิมของข้าอย่างนั้นสินะไอ้จิงจกยักษ์ เอาเถอะเอาเถอะใครจะไปนึกเล่าว่าเด็กผู้นั้นจะเป็นบุตรชายของจักรพรรดิเงากันล่ะและนี่ก็คือจุดที่ไกลที่สุดที่ข้าพอจะเข้ามายังสุสานแห่งนี้ได้แต่ทายาทของจักรพรรดิเงาก็ได้เข้าไปที่นั่นสักพักหนึ่งแล้วถ้าเขาสังหารผู้ปกครองของสุสานไม่ได้นั่นก็แปลว่าภารกิจของพวกเราจะล้มเหลวและถ้าสุสานแห่งนี้ถล่มลงไปแต่ข้าก็ยังไม่หลุดพันธนาการแล้วก็นั่นมันก็หมายความว่าภารกิจก็ล้มเหลวเช่นเดียวกันแต่ทำไมข้าถึงกลับเชื่อมั่นในตัวของเจ้าเด็กคนนั้นกันนะว่าเขาจะทำสำเร็จนะทานัสเจ้าเอาแต่อ้างว่าพลังคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงและก็ได้สร้างข้าขึ้นมาแต่สิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอกว่าเราก็สามารถดูยิ่งใหญ่ได้เหมือนกันและถ้าเป็นเด็กคนนั้นแล้วก็เขาก็อาจจะสามารถปลดปล่อยข้าออกไปจากสถานที่แห่งนี้ก็ได้และภาพก็ได้ตัดมาที่ซูโฮละครับพวกเขานั้นได้เข้ามาไล่บี้พวก monster ในห้องนี้จนหมดแล้วแต่มันก็ยังมีอีกหนึ่งตัวที่นั่งรออยู่บนบัลลังก์ล่ะครับซูโฮจึงได้บอกกับเอซิลไปละครับว่าเอาละมันยังเหลือแค่อีกตัวเดียวเท่านั้นและเจ้าตัวที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นี้ก็คือผู้คุมสุสานชิก้านั่นเองและสำหรับตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วล่ะครับผู้คุมสุสานชิก้าตัวนี้มันจะแข็งแกร่งขนาดไหนเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้จบแล้วครับบ๊ายบาย